เป็น พระพุทธ ปุย
ของท่านเจ้าคุณแต่ยิ่งเจ้าว่าวัดบางไทรท่านเป็นเจ้าของที่นี่
สคีรีหลวงพ่ออู่ทองนะครับ อันนี้5,000
ร่วมบุญได้นะครับรับพยันของหลวงพ่อรุ่นสุดท้ายใส่กระเป๋าตังค์เรียกเงินเรียกทองคุ้มครองอันตรายเงินเต็มแล้วอย่านำพยันดอยใครยืม
หินแกะสลัก
เงินไม่ยืมได้แต่พยันห้ามนะครับ
5,000นะครับ พระแกะสลักหิน
ห้ามให้ใครยืมนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อเป็นพยันประจำวันเกิดหรือพยันเรียกทรัพย์ ใครนำไปใส่กระเป๋าตังค์ไว้เรียกเงินเรียกทองคุ้มครองอันตรายเงินเต็มกระเป๋าท่านแล้วอย่านำพยันของท่านดอยใครยืม
นี่ 200 รุ่นแรกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ท่านใดอยากได้ปัจจัยแลกเงินนะครับมาแลกที่พระป่าลอยฟ้าหลวงพ่อได้นะครับ เราเกิดวันนั้นทีช่วยหลวงพ่อสร้างสิ่งที่หลวงพ่อสักครั้งก็ได้บุญแล้วนะครับท่านไปแล้ววัดพันวัดก็ไม่ได้สร้างมีโอกาสแล้วร่วมบุญหลวงพ่อทำบุญ20
เก็บไปแล้ว
บาทรับพยันประจำวันเกิดใส่กระเป๋าตังค์เรียกเงินเรียกทอง
นี่ 1,000
คุ้มครองอันตรายกันนะครับ
1,000นะครับ องค์เล็ก200
เฮ้ยท่านไข่ให้อุตส่าห์ให้ผมมา ท่านไข่ให้มา
ในตู้1,000นะครับ เป็นพระแกะสลักหินนะครับ
ใครอยากได้ปัจจัยเรียนเชิญนะครับท่านใดจะร่วมทำบุญนะครับพระป่าลอยฟ้าเกิดวันอะไรบอกเจ้าหน้าที่หลวงพ่อให้ติดตามวันเกิดดวงเราจะได้แข็งๆนะครับ
นี่ พระมเหศวรเพชรกลับ 200 หลวงพ่ออู่ทององค์ละ200นะครับ
ครับ
เนื้อเงิน900 บาท เป็น เนื้อดินก็100นะครับ ตรงนี้100ตรงนี้300เนื้อหิน300 บาท อ๋อ ถ้าไม่ใส่ถ้าไม่เลื่อมก็100นะครับ ด้านนี้500หยดน้ำ มี200นะครับ มีขุนแผนคู่ โอ้มีเหรียญเสมาด้วย3,000 บาท มันจะเป็นเนื้อเงินนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ